ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และคาราโอเกะ ยาเกรกคูสำหรับบำรุงร่างกาย
นี่คือโรงเรียนพุทธจักรวิทยาตั้งอยู่บริเวณชุมชนวัดหัวลำโพงซึ่งด้านหน้าของโรงเรียนติดกับวัดหัวลำโพงเลยล่ะครับ กิจกรรมการเรียนการสอนของที่นี่มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนสู่การเป็นพลเมืองดีและมีคุณภาพและยังมีระบบการดูแลน้องๆพุทธจักรอย่างใกล้ชิดอีกด้วยล่ะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ชื่นใจ
ถ้าพร้อมแล้วจะขาดกูรูรักของเราท่านนี้ไม่ได้เลยไอดอลของพี่โน้ตพี่ภูมิด้วยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอพันศักดิ์ศุกระฤกษ์ด้วยค่ะ
เอา ถั่วต้ม
วันนี้นะคะคำถามที่เราจะมาสำรวจความคิดเห็นกับน้องๆอยากจะถามว่าสำหรับวัยรุ่นแล้วนะคะถ้าจะมีความรักต้องเตรียมพร้อมเรื่องอะไรมาเป็นอันดับแรกเรื่องสติหรือว่าสตางค์
น้องแนนนี่จ๊ะวันนี้น้องแนนนี่มีการบ้านอะไรบ้างไหมจ๊ะ
มีสิคะเนี่ยงงมากแล้วก็เยอะสุดๆเลย
โอ้โหไม่เห็นมันจะชุงจะยากมันเดี๋ยวพี่สอนเองจ้ะ
อ๋อเขียน
น้องแนนนี่จ๋าไม่ต้องเขียนแล้วจ้ะพี่มีตั๋วหนังฟรีอยู่สองใบอะจ้ะพี่ว่าแต่เนี่ยไม่ต้องไปเรียนพิเศษพิเศษแล้วไปดูหนังกับพี่ดีกว่า
โหวิชานี้แนนนี่ตั้งใจทำคะแนนสุดๆเลยนะแนนเนี่ยขอไปเรียนพิเศษดีกว่า
โอ้
ไว้ไปดูวันหลังนะคะ
พี่ยอมก็ได้ ตัวเองจ้าตัวเอง
อืม
พอดีอ่ะเขาไปต่างประเทศมาเขาเห็นกระเป๋าเนี่ยใหม่ล่าสุดเลยนะเขาอ่ะซื้อมาฝากตัวเองนี่แหละ
มัสคาร่าอันนี้เนี่ยนะเขาอยากได้มากเลยน่าใช้มากเลย อายแชโดว์ก็เลิศอ่ะว้ายลิปสติกสีสวยมากเฮ้ยอันนี้สวยกว่าปะเอ๊ะตัวเองว่าไหนสวยอ่ะ
โอ้ไม่ต้องลงไม่ต้องเลือกแล้วเดี๋ยวพี่ซื้อให้หมดนี่แหละ
เดี๋ยวสิ
ไข่ไข่ก็รักคนมีสตางค์เท่านั้นแหละ <laughs> สติเอาไว้ทีหลัง
ตอบยากนะ เพราะว่าจริงๆ สติก็สำคัญ แต่ว่าสตางค์ก็จำเป็น
ใช่
ค่ะ
คือจริงๆ แล้วอย่างที่บอกเนาะเราคิดยังไงเราก็ตอบอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่มีคำว่าถูกและผิดเนาะ
น้องนุกทุกวันนี้มีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ ชอบหนุ่มๆสไตล์ไหน
สูงสูงดำดำ
โอ้
สวัสดีครับคนสวย มีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
งั้นขอเบอร์เลยได้ป่ะครับ
ไม่ได้
แล้วถ้าเกิดมาสายสตางค์ล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพานั่งรถสปอร์ต <laughs> เดินเซ็นทรัลซื้อกระเป๋าหลุยสักสองสามใบ
ไม่ไปค่ะ
สตินี่สำคัญเพราะอะไรสำหรับหนู
คือแบบเผื่อใจเอาไว้ มีสติแบบว่าเรายังไม่รักเขามากไป ถ้ามากไปก็เป็นภัยแก่ตัวเอง
โอ้โหนี่ตอบเอาปรบมือก่อนปรบมือก่อน แล้วทำไมเงินถึงไม่สำคัญด้วย
มีเงินก็ไม่ได้หมายความว่าจะซื้อทุกอย่างได้
ลองบอกได้ไหมคะว่ารักแบบไหนในแบบของเราถึงเรียกว่ารักอย่างมีสติคะ
รักพอดีรักเราแล้วก็รักพ่อแม่เรา
สักวันหนึ่งเราพร้อมที่จะมีแฟนเนี่ยอะไรคือสิ่งที่สำคัญ
สตังค์ครับ
ทำไมสำหรับพีสตางค์ถึงสำคัญคะ
กลัวเลี้ยงเขาไม่ได้ครับ
คือเราต้องดูแล take care เรื่องอะไรบ้างในฐานะลูกผู้ชายสักคนหนึ่งอะเวลาทานข้าวเราหารกันไหม
ผมเลี้ยงอย่างเดียว
เลี้ยงอย่างเดียวเลยดูหนังคนละครึ่งไหม
ผมจ่ายเต็มครับ
จ่ายเต็ม
แล้วสติไม่สำคัญเลยเหรอคะ
ต้องมีสตังค์ก่อนครับ
ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ไม่มีสตางค์เลยจีบยากหรือจีบง่าย
ยากสุดๆนะ
ยากสุดๆเลยทุกวันนี้เราให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักมากน้อยขนาดไหน
ยังมีไม่มากค่ะ
ยังไม่เอาเรื่องเรียนก่อนเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดน้องนัทพร้อมที่จะมีความรัก
ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
สติค่ะ
สติ
ก็ต้องเผื่อใจไว้ก่อนนะคะ
โอ้โหแต่ละไอเดียรักโดนใจจริงๆครับคราวนี้ไปฟังมุมมองรักจากรุ่นใหญ่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมกันบ้างรับรองเด็ดสุดๆครับผม
สติก่อนนะครับ ถ้าเราไม่มีสติเราก็จะไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้
ว่าสตินะคะ เราต้องดูแบบว่าทั้งจิตใจนิสัยใจคอ
มันก็มาทั้งคู่กันเนาะแต่สติน่าจะมาก่อน
ไม่สติมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดสตังค์มาก่อนเราไม่มีสติเนี่ยก็คงจะไม่เหลือสตังค์เหมือนกันครับ
สติค่ะ รักแบบไม่มีสติเนี่ยมันก็จะเสียการเรียนชักจูงกันเป็นทางที่ผิด
ต้องเป็นสติครับทำอะไรก็ต้องคิดก่อน
ต้องเตรียมสติเนาะเวลาคบกันเวลาทะเลาะกันเวลามีปัญหากันก็ต้องมีสติจะได้ควบคุมอารมณ์แล้วก็ยั้งคิดค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเตรียมสติก่อน การคบใครเลือกใครแล้วก็ดูให้ดีๆ หลังจากนั้นค่อยดูสตางค์เขาอีกทีค่ะว่ามีมากขนาดไหน
เออน้องๆนี่แบบมีความคิดดีหลากหลายดีพี่ชอบ
ตอบดีมากทุกชั้นเลย
วัยรุ่นเป็นวัยแรกรักที่ต้องมีการเตรียมตัวก่อนเจอรักจริง น้องๆโรงเรียนพุทธจักรวิทยาลงความเห็นว่าต้องเตรียมสติก่อน แปดสิบแปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เตรียมสตางค์ก่อน สิบเอ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ สติก็สำคัญสตางค์ก็ขาดไม่ได้จะตั้งตัวเตรียมรักยังไงดีล่ะครับ Love Tutor
เวลาเราพูดถึงความรักเนี่ยเราจะรักแบบไหนผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยในใจทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะน้องๆหรือใครเนี่ยนะครับก็อยากที่จะมีใครสักคนซึ่งรักเราเข้าใจเรานะครับดูแลเราด้วยความห่วงใยเพราะฉะนั้นนั่นก็คือความรักแบบที่เรียกว่าใช้สติ นะฮะเป็นความรักจริงๆเพราะบางครั้งบางคราน้องจะแยกไม่ออกระหว่างความรักกับความหลงหลงเนี่ยไม่ใช้สติจริงไหมครับ
ค่ะ
นะครับรักแล้วจะไปยังไงต่อรักแล้วจะมีเซ็กรักไม่มีเซ็กมันใช้สติทั้งนั้นใช่ไหมครับแต่ก็จะต้องพูดเรื่องสตังค์เหมือนกัน เพราะถ้าไม่พูดเรื่องสตังค์เนี่ยเราจะมองมุมเดียวถ้าเกิดสองคนในสติดีรักกันดีเลยนะครับแต่ไม่มีรายได้เลยและที่สุดทะเลาะกันครับถ้าสมมุติมีผู้ชายสองคนมาให้เราเลือก ดีทั้งคู่ทุกอย่างดีหมดแต่คนหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยมีสตังค์ครับกับอีกคนหนึ่งมีสตังค์ขี่รถเบนซ์มาผมว่าถ้าเกิดน้องที่เป็นผู้หญิงมีสติครับต้องเลือกคนขับรถเบนซ์ครับถูกไหมครับเพราะมันมีตัวแปรอื่นมาเกี่ยวข้องแล้วใช่ไหมครับอย่างไรก็ตามเนี่ยจึงบอกน้องว่าเวลามองเนี่ยต้องมองกว้างๆอย่าไปเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับสติสำคัญที่สุดจริงเพราะฉะนั้นคำตอบอันนี้ต้องตอบว่าสติสำคัญที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดมีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวแล้วก็ต้องใช้สติเป็นตัวตัดสินใจว่าเงินมีความหมายขนาดไหนมีแค่พอใช้ก็พอแล้วไม่จำเป็นจะต้องมีหวือหวาถูกต้องไหมครับ แต่ ทั้งสองอันยังสู้อันไม่ได้ ยังสู้ความรู้ไม่ได้ถ้าเกิดมีคนหนึ่งมีสตังค์แต่ความรู้ไม่มี นะครับอย่าเอานะเพราะว่าเงินมันหมดได้แต่ความรู้คือเงินทองซึ่งจะมาต่อเนื่องไปไม่มีหยุดแต่ถ้าเกิดมาแค่เงินเยอะๆแต่ดูแล้วโง่บัดซบอย่าเอานะครับเพราะเงินมันหมดได้ใช่ไหมทั้งหมดนั้นมาจากอะไรสติเหมือนกันจริงไหมนะสรุปก็คือคงต้องมีสติครับ
คลำให้แน่ชัดว่าก้อนนี้อยู่ที่ถุงเก็บน้ำอสุจิหรืออยู่ที่ลูกอัณฑะ เพราะถ้าลูกอัณฑะปล่อยไม่ได้ต้องไปทำอัลตราซาวด์เพิ่มแล้วถ้ายืนยันว่าอยู่ที่ลูกอัณฑะต้องตัดออกมาเลยเพราะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นมะเร็ง
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว